กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการที่จะช่วยไขข้อสงสัยเกี่ยวกับเทคนิคการร้องเพลงรวมถึงนะครับเราก็จะมีการแบ่งปันเทคนิคต่างๆในการร้องเพลงในรายการนี้ด้วยนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาแล้วไม่รู้จักว่าเอ๊ะคนคนนี้คือใครมานั่งอยู่ตรงนี้นะครับไปขอแนะนำตัวนิดนึง ผมครูฟิล์มธนพัฒน์นะครับเป็นเจ้าของและเป็น vocal counselor ที่ปรึกษาทางด้านการใช้เสียงทั้งเสียงพูดและเสียงร้องให้สำหรับทุกคนไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือมืออาชีพนะครับสำหรับใครที่สนใจคอนเทนต์เกี่ยวกับการร้องเพลงสามารถกดติดตามได้นะครับที่ร้องเพลง ดอทคอม ในทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ Instagram ร้องเพลง ดอทคอม ที่เป็นเว็บไซต์หรือว่าจะเป็น ไลน์ แอดร้องเพลงก็ได้รวมถึงที่ YouTube แห่งนี้นะครับกดแชร์กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจะได้ไม่พลาดข่าวสารนะครับวันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องที่ทุกคนติดตามมาตลอดก็คือเรื่องของการใช้เสียงหลบและหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเสียงหลบเนี่ยมันเป็น เรียกว่าเป็นความรู้สึกของการร้องที่มีความเบาบางนะครับเป็นเสียงสูงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็รู้สึกเป็นเสียงหลบถูกไหมครับแต่ทีนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของกล้ามเนื้อเนี่ยมันเป็นเรื่องของกล้ามเนื้อที่มีความบางนะ เส้นเสียงของเรานะครับที่อยู่ในกล่องเสียงของเราเนี่ยมันสามารถปรับหนาหรือบางก็ได้ถ้าเส้นเสียงมันหนานะครับหรือที่เขาเรียกกันว่า thick vocal fold หรือ thick configuration เนี่ยจะทำให้เกิดเสียงที่มีความหนาเหมือนเสียงพูดที่คุณฟิล์มพูดอยู่ตอนนี้นะครับคือเสียง chest นั่นเองแต่เมื่อไหร่เส้นเสียงมันบางลง
บางลง บางลง บางลงนะครับ
แล้วก็สูงขึ้นมันก็จะทำให้เกิดเสียงที่เรียกว่าเสียงหลบหรือเรียกว่า thin vocal folds หรือว่าเรียกว่า thin configuration ก็ได้เพราะฉะนั้นเสียงหลบของครูฟิล์มในวันนี้ก็หมายถึงเสียงที่มีความ thin T H I N thin ที่แปลว่าบางนะ thin configuration เสียงหลบนั่นเองนะครับใครยังฝึกเสียงหลบได้ไม่ดีไม่ต้องกลัวเดี๋ยวเราจะมีเรื่องของเทคนิคการฝึกเสียงหลบมาให้ในครั้งหน้าแต่ครั้งนี้นะครับเอาใจคนที่ทำเสียงหลบได้บ้างแล้วเราจะมีเทคนิคในการใช้เสียงหลบอย่างไรเพิ่มเติมจากสิ่งที่เรารู้วันนี้ดูกันครับว่าครูฟิล์มจะเอาอะไรมาแชร์กัน เราจำเป็นที่จะต้องหาเสียงหลบที่ดีที่สุดของเราให้ได้ก่อน เน้นว่าดีที่สุดเพื่ออะไรรู้ไหมเพื่อเราจะได้เอานั้นเป็นแกนกลางที่เราจะยึดเกาะเอาไว้นะครับแล้วเราค่อยๆไล่ลงมาต่ำลงเพราะว่าเมื่อเราหาเสียงหลบที่ดีที่สุดแล้วเนี่ยแปลว่าตรงนั้นมันมีสมดุลถูกไหมครับพอมันมีสมดุลปุ๊บเนี่ยการที่เราจะย้ายโน้ตลงไปต่ำลงหรือสูงขึ้นจะทำได้ดีแต่ถ้าเรายังหาเสียงหลบของตัวเองที่ยังไม่มีสมดุลหรือว่าที่ยังแบบโอ้โหแบบสั่นๆอะไรอย่างนี้อยู่มันจะยากถามว่าเวลาเราฟังเสียงหลบดีเนี่ยคืออะไรหนึ่ง ลากยาวได้ ลมไม่ได้หมดถ้าเราลองแล้ว น่ะไม่ได้ผิด ถ้าลองแล้วเสียงไม่ถึง ก็ผิด ถ้าเกิดเหตุการณ์สั่น ก็ผิด ถ้าลองแล้วแน่นเกินไป ก็ผิดเสียงแหบก็ผิดเอ๊ะเอ๊ะ ก็ผิดผิดหมดเลยครับโอ้โหนี่เหนื่อยนะเนี่ยทำผิดๆเนี่ยโคตรยากเลยอะยากมากเลย แต่ถ้าทำถูกมันจะฟังดูนิ่งและลากยาวได้ และถ้าเราใส่ลูกคอได้แปลว่ายิ่งดีการที่เราใส่ลูกคอได้แปลว่าไม่เกิดอาการเค้นหรือเกร็งนะครับ อ่ะคุณบอกอ่ะสมมติครูฟิล์มได้ตัว A อันนี้น้องๆหรือทุกคนต้องไปหาเองนะว่าตัวไหนมาดีที่สุดครูฟิล์มจะลองไต่ลงมานะครับเป็นเสียงหลบยังไงก็จะหลบไปเรื่อยๆ ยังหลบอยู่เห็นไหม วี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 ยังหลบอยู่เห็นไหม วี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 ก็ยังหลบไม่เต็ม ทั้งๆที่ตัวนี้มันเต็มได้แล้วแต่ไม่เต็มนี่คือเสียงเต็มแต่ก็จะไม่เต็มไงก็เราจะฝึกเสียงหลบไง วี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 ยังหลบอยู่เลยแต่จะบอกว่าบางคนก็จะตายที่ตัวนี้แล้วมันจะเป็นอย่างนี้ มัน <coughs> จะเป็นอย่างนี้นะครับ วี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  วีมันจะปิ้นลงมาเป็นเสียงเต็มทันทีพอร่างกายมันบอกว่าเฮ้ยมันต่ำขนาดนี้เธอต้องเต็มแล้วเธอต้องเต็มเพราะเธอเต็มที่โน้ตตัวนี้มาทั้งชีวิตตัวนี้เธอก็ต้องเต็มแปลว่าเรากำลัง เขาเรียกว่าชักเขย่อกับสมองอยู่สมองจะดึงลงมาเป็นเสียงเต็มให้ได้แต่เราบอกไม่ก็ฉันจะฝึกเสียงหลบต่ำฉันจะลงต่ำให้ได้เพราะฉะนั้นทำช้าลงทำเบาลง ลงอีก เห็นไหมครูฟิล์มยังไม่เต็มเลยแต่บางคนต้องเต็มแล้ว มันจะยิ่งยากเพราะว่าอะไรตัวนี้ยากมากเลย เห็นไหมว่าเสียงครูฟิล์มมันเหมือนจะกลายเป็นเสียงเต็มแล้วแต่ครูฟิล์มก็บอกว่าไม่ฉันจะไม่ลงเสียงเต็ม วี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 ยากขึ้นไปอีกเป็นร้อยเท่าเลยต่อไป ร่างกายจะเริ่มทนไม่ไหวแล้วเพราะมันจะยิ่งต่ำมันจะยิ่งชิดกับเสียงเต็มเราแล้วอ่ะสุดท้ายมันจะเปลี่ยนเป็นเสียงเต็มวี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 อันนี้ยังได้อยู่เดี๋ยวลงมาอีก วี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 โอ้ยยังได้เว้ย วีวีวี วีแล้วมันก็จะลงไปเสียงเต็มเห็นไหมสังเกตครูฟิล์มไม่ซีเรียสเลยนะมันจะปิ้นหรือจะไม่ปิ้นก็เรื่องของมันเราไม่ได้ซีเรียสเพราะเรากำลัง train กล้ามเนื้อเราไม่พูดกันถึงเรื่องถูกผิด เราพูดกันถึงเรื่องการสร้างประสบการณ์และความรู้สึกใหม่ๆให้กับการร้องเพลงเป็นการฝึกสมองฝึกการ coordinate ของกล้ามเนื้อการสั่งงานกล้ามเนื้อให้ดีเพราะฉะนั้นถ้าเราทำให้มันปลิ้นวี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 ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่แล้วก็บอกเอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาทำใหม่ทำใหม่ทำใหม่บอกเอ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ดีกว่าบอกบอกตัวเองนะเอ้ยเอาใหม่แต่กี้มันพลาดอ่ะก็แค่เอาใหม่วีวี วี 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 เห็นไหมก็ยังหลบอยู่ เพราะฉะนั้นการที่เรามีเสียงหลบต่ำมันจะช่วยให้เราสามารถที่จะเบลนเสียงนะครับจากเสียงต่ำไปเสียงสูงได้ดีขึ้นและที่สำคัญสำหรับคนที่มีอาการตำเบงและขึ้นเสียงมิกไม่ได้การฝึกเสียงหลบต่ำจะช่วยทำให้เสียงเชสหรือเสียงเต็มของเราที่มีอาการหนาเกินไปบางลงได้บ้างส่งผลให้เราสามารถที่จะไถเสียงจากเสียงต่ำขึ้นเสียงสูงได้โดยไม่ปลิ้น แล้วมาถึงช่วงในการนำแบบฝึกหัดมาใช้จริงแล้วนะครับอ่ะครูฟิล์มจะขอยกตัวอย่างเพลงนี้นะครับชื่อเพลงว่าเจ็บจนไม่เข้าใจนะครับเพลงนี้จริงๆมันอยู่ในย่านของเสียงค่อนข้างสูงแต่ว่ามันก็จะมีบางตัวที่เป็นเสียงสูงที่จริงๆจะร้องเต็มก็ได้หรือจะร้องหลบก็ได้ทีนี้เนี่ยแหละครับไอ้โน้ตที่มันจะร้องเต็มก็ได้หรือหลบก็ได้นั่นคือโน้ตตัวที่ tricky คือตัวที่บางทีมันทำให้เรางงเพราะว่าเราจะดันนิดนึงก็เป็นเต็มถ้าเราจะอ่อนแอนิดนึงก็กลายเป็นหลบมันเลยทำให้ร่างกายเกิดอาการเขาเรียกว่า เออไม่ชินนะเกิดอาการงงว่าจะทำอะไรกับมันเดี๋ยวคุณจะลองลองให้ฟังนะครับคุณจะลองเปลี่ยนจากเสียงเต็มให้เป็นเสียงหลบนะครับเดี๋ยวเราลองมาฟังกัน เพลงนี้นะครับมันร้องแบบนี้นะครับถ้าความรักคือต้องทน ถ้ามันต้องเหนื่อย แล้วไม่ได้อะไร สังเกตไหมครูฟิล์มใช้เสียงเต็มสลับหลบถ้าความรักคือต้องทน ต้องทนเนี่ยต้องทนเนี่ยมันสูงก็เลยใช้เสียงหลบซึ่งมันก็ปกติเนาะเสียงสูงก็ใช้หลบได้ถูกไหมทีนี้มันจะมีท่อนนี้ครับทำฉันทำทุกทาง ไม่มีค่าใด ไม่มีเนี่ยคำนี้ ไม่มีเนี่ยมันเต็มได้ค่าใดเนี่ยมันสูงถูกไหมค่าใดเนี่ยจะร้องเป็นเสียงหลบมันเราไม่ได้ว่าอยู่แล้วมันก็สมควรไงแต่คำว่าไม่มีเนี่ยทุกคนก็บอกว่าเฮ้ยเสียงมันก็ยังต่ำอยู่นะมันร้องเต็มก็ได้นะแต่คุณฟิล์มบอกว่าเอ้าก็เราฝึกเสียงหลบต่ำมาแล้วนี่ไงเราลองใช้ดูไหมเราลองมาใช้เป็นเสียงหลบดูไหมว่ามันจะให้อารมณ์ต่างกันอย่างไรระหว่างแบบแรกคือไม่มีอันนี้คือเสียงเต็มนะอันนี้คือเสียงหลบนะเต็มหลบนะไม่มีค่าใด ไม่มีค่าใด เปลี่ยนจากไม่มีเป็นเสียงหลบต่ำคือ ไม่มีค่าใด อารมณ์จะเปลี่ยนเลยถูกไหมทำฉันทำทุกทางไม่มีค่าใด ฟังใหม่อีกรอบนะครับ ทำฉันทำทุกทางไม่มีค่าใด ไม่มีก็เปลี่ยนเป็นหลบแล้วนะฟังใหม่นะ ทำฉันทำทุกทาง ไม่มีค่าใด ครูฟิล์มหลบตั้งแต่คำว่าไม่มีแล้วเห็นไหมเราเอาเสียงหลบต่ำมาช่วยไงมันทำให้ทุกอย่างมันดูนวลเนียนขึ้นและได้อารมณ์มากขึ้นด้วยทีนี้บางคนก็จะบอกว่าโอ้โหแต่มันดูแตกต่างกันไหมนะครูฟิล์มระหว่างคำว่าทุกทางกับไม่มีอย่างเงี้ย ทำฉันทำทุกทางไม่มีมันดูแบบมันดูปลิ้นอ่ะมันดูเต็มไปลบเกินไปอย่างเงี้ยมันก็ไม่ยากเราก็เปลี่ยน คำก่อนหน้าเสียงหลบให้มันบางลงไงทำฉันทำทุกทาง ก็ให้คำว่าทางอ่ะมันบางลงอันนี้ถ้าเปรียบเสมือนนี่คือหนานี่คือบางนะเป็นอย่างนี้นะครับทำฉันทำทุกทางแล้วบางลงแล้วขึ้นหลบไม่มีค่า ใด เห็นไหมมันจะได้ไม่ฟังเป็นแบบหนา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 บาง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 หนาหนาหนาบางบางมันจะได้มีการเปลี่ยนจากหนาเป็นบางลองดูฟังใหม่นะทุกคนดูมือครูฟิล์มนะนี่คือหนานี่คือบางนะครับ ทำฉันทำทุกทาง และหลบ ไม่มีค่า ใด อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับมันมีอีกหลายๆเพลงที่เราสามารถนำเทคนิคนี้ไปใช้นะครับลองไปหากันดูว่าเพลงอะไรเราจะสามารถทดแทนเสียงเต็มด้วยเสียงหลบต่ำได้บ้าง เรามาสรุปกันก่อนนะครับหนึ่งไปหาเสียงหลบที่สวยที่สุดให้ได้สองไล่ลงจากเสียงหลบที่ดีที่สุดของเราลงมาต่ำลงเรื่อยๆต่ำลงเรื่อยๆฝึกหลายๆคำไม่ว่าจะเป็นฟูฟีกูโวโนบูบีอะไรก็ได้นะครับที่เราทำได้ทำให้ได้ดีที่สุดจากนั้นลองหาเพลงดูซิว่าเอ๊ะท่อนไหนที่เราจะลองทดแทนเสียงเต็มด้วยเสียงหลบเท่านี้แหละครับเราจะมีความยืดหยุ่นมากขึ้นแล้วก็จะร้องเพลงได้มีสีสันมีอารมณ์ในเพลงมากขึ้นครับครูฟิล์มขอเป็นหนึ่งกำลังใจให้ทุกคนเลยนะครับที่กำลังฝึกร้องเพลงอยู่ตอนนี้ครูฟิล์มรู้ครับว่าเสียงหลบมันไม่ได้เป็นเสียงที่ง่ายเลยนะครับบางคนที่กำลังผ่านช่วงเสียงแตกน้องๆวัยมัธยมผู้ชายเนี่ยเสียงหลบถือว่าเป็นปัญหาหลักนะฮะจะหายากมากเลยแต่เชื่อครูฟิล์มครับซ้อมทุกวันวันละนิดละหน่อยให้กล้ามเนื้อมันค่อยๆพัฒนาเดี๋ยวเสียงหลบนั้นมาแน่นอนนะครับสำหรับคนที่มีเสียงหลบอยู่แล้วอย่าลืมนะครับฝึกให้ได้ในหลายๆระดับไม่ว่าจะเป็นความแข็งแรงเสียงหลบที่แข็งแรงมากเฮ้ เสียงหลบที่แข็งแรงปานกลางเฮ้หรือเสียงหลบที่บางเฮ้ ฝึกหลายๆอย่างครับเราจะได้มีหลายๆสีสันนอกจากจะฝึกเสียงหลบสูงฝึกเสียงหลบต่ำด้วยนะครับ นะครับเท่านี้นะครับคุณก็จะมีลีลาในการใช้เสียงมากขึ้นเยอะเลยนะครับ เอาละครับใครสนใจข้อมูลดีๆแบบนี้นะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับช่อง YouTube ของครูฟิล์มไว้ด้วยและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับที่นี่นะครับร้องเพลง ดอทคอม นะครับเราเป็นเสมือนเพื่อนที่จะช่วยแก้ไขเสียงนะครับอย่างเป็นกันเองเราจะไม่มีการกดดันในการเรียนเราจะดูกันว่านักเรียนแล้วก็คนที่เข้ามาหาเราเนี่ยต้องการจุดประสงค์อะไรในการใช้เสียงไม่ว่าจะเป็นของการพูดการออกไปทำ YouTube ไปการแคสเกมการร้องเพลงสามารถที่จะเข้ามารับคำปรึกษาแล้วก็แก้ไขเสียงรวมถึงพัฒนาเสียงให้แข็งแรงมากขึ้นก้องกังวานมากขึ้นใช้งานได้นานมากขึ้นครูฟิล์มก็ขอเรียนเชิญทุกคนนะครับยังไงก็ add ไลน์มาก่อนนะครับแล้วก็สอบถามข้อมูลได้ที่แอดร้องเพลงเราจะมีแอดมินใจดีคอยตอบปัญหาให้อยู่เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในครั้งหน้าวันนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ